สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเรียนการเศษส่วนนะคะเราก็จะมาเรียนการเศษส่วนนะคะ เราขออนุญาตปรับสีกัน เอาสีแดง เราจะมาเรียนการ เศษส่วน เศษส่วนคือเป็นแบบนี้นะคะ สมมติเราให้ทุกคนเป็น แป๊บนึงนะทุกคนเราขอแบบ เราจะเอาเป็น42 4เศษ8ทุกคนอ่านตามนะคะ4 4เศษ8 4ส่วนเศษแป๊บนึงนะคะ เศษ4ส่วน2ทุกคนพูดตามนะคะ เศษ4ส่วน8เพราะว่า มันเป็นกันอย่างนี้นะคะ เศษ4 4ส่วน8ทุกคนรู้หรือยังคะว่าอันนี้คือเศษ4ส่วน8นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเรียนกันเลยนะคะ ทุกคนคิดว่าตอบข้อไหนคะ เราจะมีเวลาให้แค่1 นาทีเท่านั้น อันนี้อยู่ไหนอยู่นี่แป๊บนึงนะคะ เรามีให้ทุกคนแค่1นาทีเท่านั้น แป๊บนึงนะ ทุกคนใครเพิ่งคิด ใครกำลังคิดนะคะ ผิดกฎกติกา ผิดกติกานะคะ เดี๋ยวเราอุ๊ยแป๊บนึงนะทุกคน ไปเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยนะเร็วๆทุกคน เร็วเร็วเร็ว เร็วเลยนะคะทุกคนจะได้ เร็ว ให้แค่1นาทีทุกคนคิดเร็ว ทุกคนคิดว่าจะเป็นข้อไหน ทุกคนคิดเร็ว ขออนุญาตนะคะ มีเสียงอะไรรบกวนด้วยนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ เพราะเราอยู่กับครอบครัว หมดเวลาเรียบร้อยนะคะ5 5 4 3 2 1โอเคค่ะ ปิดเลย หยุดเลยนะคะทุกคนคิดว่าข้อไหนคะกอไก่ส่วน กอไก่ ส่วน8เศษ9อันนี้นะคะน่าจะไม่ถูก ต่อไปนะคะก็ เศษ4ส่วน8 เศษ9ส่วน8ผิดแน่นอนค่ะ เหลือแต่ข้อนี้เศษ8ส่วน9ทุกคนคิดว่าข้อนี้ไหมคะ ถูกค่ะก็ต้องกาข้อนี้ชิป ใครแป๊บนึงค่ะ ทุกคนก็ต้องทำข้อนี้ ใครถูกบ้างคะถ้าคนถูกเนี่ยคือใครเรียนมาแล้วแต่ถ้าคนผิดไม่เป็นไรนะคะเพราะเราจะมีผิดมีถูกกันบ้างทุกคนไปดูข้อที่2เลย ให้เขียนมากกว่า ให้เขียน มากกว่าหรือ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ อันไหนมากกว่ากัน ทุกคนคิดนะคะอันไหนมากกว่ากันอันนี้หรืออันนี้ เราให้แค่1นาทีเหมือนเดิม เราจับนาฬิกาเลยนะ ไปเลย โอเค เอาเลยนะคะ ห้ามขี้โกงนะทุกคนห้ามไปเปิดดู YouTube ถ้าคนดู YouTube เนี่ยคือดูคลิปนี้แล้วไม่รู้เรื่อง ดูคลิปนี้แล้วไม่รู้เรื่อง ทุกคนอย่าเพิ่งแบบไปเปิด TikTok อะไรแบบนี้ดูนะคะห้ามเปิดและห้ามดูเลยนะคะให้ทุกคนคิดเอาเองเพราะเราสอนมาแล้ว มาแล้วนะคะ นี่นะคะ สอนมาแล้ว ไงนึงบัดทีนี้ ทุกคนห้ามขี้โกงนะใครขี้โกงตกนรก ใครขี้โกงตกนรก ใครขี้โกงตกนรกนะคะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงข้อนี้ก็แป๊บนึงนะทุกคน ข้อนี้ก็ทำมาแล้วอีกข้อนี้ล่ะจะทำเสร็จหรือยัง ข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2ไม่ต้องทำค่ะอุ๊ย มีเล่นจนเพลินไปเลยเริ่ม5 4 3 2 1 0หมดเวลาค่ะ เฉลยเลยนะคะ น้อยกว่า ข้อนี้ได้ทุกคนจะตอบกอไก่หรือคอควาย ผิดเลยนะคะ ถ้าตอบกอไก่ ก็จะไปฝั่งนี้ก็ต้องผิดสิคะ ถ้าไปฝั่งนี้ถ้าเอาเป็นคอควายก็ต้องผิดอยู่เดิม เพราะว่ามันไม่มีค่าเท่ากัน ทั้งกอไก่ทั้งขอไข่ ผิด นะคะ ก็ขอไข่ถูก ต้องวงกลมขอไข่ ข้อนี้ทำไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปมี3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7นะคะ บ๊ายบายนะทุกคน สู้ๆการเรียนคลิปนี้